ก็ก ราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะ โอ้เมื่อยพี่น้องเนี่ย อ่ะก็หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยท่านผู้ชมนะวันนี้เราก็มาอยู่กับพี่เสือของเราบ่บ่ไรห่างครับพี่น้องครับ ไปกันเลยดีกว่า โอ้ยเฮ้ยที่เบ็ด สิบบาทเลยกันแล้วกันไป มาวันนี้มาดูกันว่าพี่เสือจะ เล่นอะไรกับเราหรือเปล่า คล้ายๆว่าจะแบบว่าจังไงล่ะ มันสิเห็นให้ผมหัวร้อนอีกคือเก่าบอลเนี่ยวะ <laughs> มาครับกับ ช่วงเลิกงานของเราก็จะประมาณนี้นะ มาผ่อนคลายสมองกันบ้างนะผู้ชมนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ แต่ถ้าท่านใดสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านใดที่มีปัญหาทางการเงินนะแต่ถ้าท่านใดมีปัญหาทางการเงินก็เหมือนเดิมครับ <laughs> อ้าวแม่งเงียบจังวะเฮ้ย <laughs> โอ้โหเงียบจังเงียบจัดเลยท่านผู้ชมโอ้โหตายกูแล้วจากสามเหลือหนึ่งแล้วตอนนี้โอ้ย เออมาฟื้นฟูมาเอออย่างนั้น เอ้ยอ้าวตอนรับแบบอบอุ่นนะโอ้ย แบบนี้ก็มาครับโอ้ยส้มเต็มแผงไปดิ ยังทันได้เข้า ฟรีเกมนะท่านผู้ชมนะเราก็ได้มาแล้วสามร้อยบาทนะท่านผู้ชมฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะส้มเต็มแผงไปดิส้มเต็มแผงไปดิ อืมมาเร็วท่านผู้ชมต้อนรับแบบอบอุ่นนะจากพี่เสืออ้วนของเรา แต่กับบ่รู้ว่าสีแตกสนีบอสนี่ <laughs> อาจสีแตกสนีก็ได้ดิ โอ้ย ภาวนาอย่าให้เป็นอย่างนั้น ขอให้มาเรื่อยๆก็พอ วันนี้ไม่ขอกำไรมากท่านผู้ชมขอแค่ มีกำไรติดไม้ติดมือไปเราก็ พอนะ ไม่แนะนำให้ไปต่ออีกเช่นเคยนะไปต่อเราส่วนมากก็จะ
Nice.
หมดตูดเลยทีเดียว ถ้าได้แล้วเราก็ต้องสมควรพอโอ้ยมาตัวอีกอะ
Yeah.
ไม่ให้หนาตุ้ยยุ่ยใส่เราก็เสียโอ้ย แซมไปตาหักคักสันดอก <laughs>
Nice.
ปกติถ้าได้เข้าแล้วมันจะเข้าเรื่อยๆนะท่านผู้ชม กับพี่เสือของเรา ถ้าได้ไหลแล้วโอ้ยเข่าอยู่บ่เศร้า แต่มาวันนี้ทำไมเริ่มห่างๆหน่อยนิดนึงนะ เอ้ยมาครับตัวทองมาดิครับบิ๊กปินไปดิ มาดิมาดิเออ ได้นะได้นะ อ่ะตอนนี้เราก็มีกำไรอยู่หนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชม แล้วก็ขอให้ไปต่อได้เรื่อยๆนะเออ
Nice.
ไม่เข้าก็แตกได้นะ ก็แต่ผมเล่นเกมไม่เสืออ้วนมันผมยังไม่ได้ถ้วยทองในในฟรีเกมที่มันหมุนอะ เออ ที่เข้าซองมันอะเออที่เข้าไปในซองมันอะ ผมยังไม่ได้เลยว่ะยังไม่เคยได้เลยจริงๆ
Yeah.
ท่านไหนที่เคยได้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะท่านผู้ชมผมยังไม่เคยได้เลยเนี่ยไอ้ถ้วย ถ้วยทองเนี่ย โหมาอย่างยากนะท่านผู้ชมยากชิบหายเลย เพราะว่าในหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่ามีแค่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะที่มันจะมาโอ้ไม่ใช่สิบหรอกกูว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะจริง <laughs> ใครที่เคยได้ก็คอมเมนต์กันบอกกันด้วยเด้อ อ่ะใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาไล่ดูแล้วก็จะเล่นให้นะท่านผู้ชม อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกกันมาได้เลย เดี๋ยวจะจัดให้ตามคำขอนะครับผมมาเอ้ยอย่างเงียบดิต้องอย่างนี้ เราต้องมาเราต้องปัง มาดิครับเออมาซองนี้เอ้ยได้อยู่นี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 ่ตัวนี้ได้นะท่านผู้ชมตัวนี้ได้นะเอ้ยขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้ได้ขอให้โดนเอ้ยเอาไปดิครับโอ้โหแปดสิบคูณสิบเอาเรื่องเอาเรื่องได้นะฮ่าฮ่ามาแล้วอุ้ย มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วโอ้ยมาแล้วครับไหลไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ที่เมกะแล้วเมกะวินแล้วตอนนี้ฮ่าฮ่า มาดูการไหลของมันนะปุ๊บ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 อุ้ยได้เรื่องฮะวันนี้ อืมได้เลิกแล้ว น่าจะได้เลิกแล้วนะตอนนี้ <laughs> โอ้ย กับพี่อ้วนตัวนี้ตัวนี้วันนี้พี่อ้วนไม่ทำให้เราผิดหวังนะอุ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชม ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมพอนะแต่ผมว่าผมขอไปต่ออีกสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมอยากจะพอจริงอะแต่ มันมีเศษตรงเนี้ยเดี๋ยวขอขอเป็นการตัดเศษไปเลยก็แล้วกันนะ ผมจะไม่ให้หลุดหนึ่งพันนะท่านผู้ชมนะได้ก็คือพอในรอบนี้ก็คือพอนะถ้าได้ก็คือพอแต่ ถ้าหมด ร้อยนี่ก็จะ ให้มันเหลือหนึ่งพันก็จะเอาเลยนะท่านผู้ชมแต่สำหรับท่านผู้ชมก็แนะนำไม่พอนะ แต่ตอนนี้ผมขอไปต่อสักนิดหนึ่งนะดูว่าพี่เสือมันน่าจะมาอีกสักรอบไหม ดูมัน
Yeah.
เหมือนมันจะมาอย่างนี้แหละ
Nice.
ก็ถือว่าเป็นการตัดเศษไปในตัวนะท่านผู้ชม โอ้ยวันนี้ก็ถือว่าเรามีกำไรแล้วเฮ้ยนอนหลับฝันดีแล้วกู <laughs> เนี่ยท่านผู้ชมถ้าเรามีกำไรเราก็สมควรที่จะพอนะไม่แนะนำให้ไปต่อนะ กำไรนิดกำไรหน่อยก็คือกำไรของเราเช่นเคยนะแต่ถ้าเราไปต่อก็มีสิทธิ์ที่จะหมดอีกเหมือนกันนะ เอ้ยแต่มันเงียบๆว่ะเฮ้ย เออ
Nice.
ผมว่าไม่น่าจะมาอีกแล้วแหละ ดูทรงแล้วเห็นไหม ปั๊บเข้าไป ลดเบ็ด ไป ป๊าบเข้าไปไม่มี ลดลงไปอีกป๊าบเข้าไปก็เงียบกิ๊บแมวชมนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชมนะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้อีกนิดหนึ่งนะโอ้ยช่วงนี้ทำไมคนกดไลค์กดน้อยจังเลย เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยอ่ะก็ขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณและ สวัสดีครับ